ค่ะมาดูการเลี้ยงจิ้งหรีด การวางจิ้งหรีด การเอาไข่ลงนะคะ จากการเอาไข่ลงได้สองวันแล้ว ตอนนี้ก็เปิด ดูค่ะว่าไข่ฟักเยอะไหม ตอนนี้ เปิดอยู่นี่ค่ะ ฟักแล้วค่ะ จากวางไว้ได้สองคืน ก็จะฟักมาประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็ยกแผงออกดู แล้วก็ใส่ผ้า ใส่น้ำชุบน้ำหมาดๆมาลง แล้วก็ มีแกลบเอามาใส่ให้มันอบอุ่นไว้ค่ะ เพราะเป็นช่วงหน้าหนาว จิ้งหรีดจะหนาว บางทีโดนลมเขาก็จะตายเลยค่ะ ก็จะแห้งตาย ประมาณนี้ค่ะ เนี่ย จิ้งหรีดเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ที่เราครอบเอาไว้ค่ะ ครอบไว้ได้สองคืน หลังจากที่หมักไข่ไว้ประมาณ เจ็ดวันถึงแปดวัน เราก็มาลงไว้ในโบ มันพร้อมที่จะฟักแล้วก็ลง แล้วก็ปิดครอบเอาไว้ให้มิดชิด เพื่อให้มันมีความอบอุ่นค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวลมจะ ลมจะแรงจะทำให้จิ้งหรีดเราตายได้ ทีนี้จิ้งหรีดก็ได้สองคืนก็เปิดออก เปิดออกก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ฟักหมดแล้ว นี่ค่ะ ฟัก จิ้งหรีด นี่ค่ะ สองคืนหลังจากที่ครอบเอาไว้ปิดเอาไว้ แล้วก็ละมังเอาถุงปุ๋ยปิดเอาไว้ แล้วก็ใส่บ่อปิด กันลมกัน ลมโชยหน้าหนาวด้วยค่ะ เพราะจิ้งหรีดจะหน้าหนาวจะเลี้ยงยาก ก็จะหนาว บางทีก็จะทำให้เขาตายเลยค่ะ เขาแห้ง ก็ เอาผ้าใส่น้ำหมาดๆให้มันลง ให้ทั่วบ่อ สร้างความอบอุ่นให้จิ้งหรีดน้อย ประมาณนี้ค่ะเลี้ยง อันนี้ก็ลงใหม่ค่ะเนี่ยลงใหม่ ลงใหม่ เพราะมันฟักไม่พร้อมกัน ลงใหม่แล้วก็ปิดไว้ เนี่ยลงใหม่ ปิดไว้ ยังไม่ฟัก อันนี้ก็ฟักได้สองคืน สี่ห้ากะละมังฟักไม่พร้อมกันค่ะ บางทีมันก็ฟักไม่พร้อมกัน แต่ตอนเลี้ยงเราก็จะ ดูแลให้มันโตพร้อมๆกันได้ ก็ประมาณนี้ การเลี้ยงจิ้งหรีดดำ เนี่ย ได้สองคืน ยังไม่ลงอาหารเลยค่ะ ตอนนี้ กะว่าจะลงอาหารตอนเย็นวันนี้เลย เพราะว่าได้สองคืนแล้ว น่าจะฟักหมดแล้ว โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ การเลี้ยงจิ้งหรีด